โดยการใส่ Filter ให้กับเสียงนี้นะครับ เราก็สามารถเลือกคลิปเสียง โดยการคลิกโชว์ เสียงที่เรามีอยู่หรือว่า Import เข้ามาใหม่ก็ได้นะครับ จากนั้นเลือกคลิปเสียงที่ต้องการนะครับ วางไว้ใน Voice Track หรือ Audio Track ก็ได้นะครับ เพื่อทำการปรับแต่ง จากนั้นนะครับก็คลิกไปที่ Option นะครับ คลิกที่คำสั่ง Audio Filter เพื่อทำการใส่ Filter ให้กับเสียง นะครับ ผมขอลบคลิปเสียงตัวนี้ออกไปก่อน จากนั้นนะครับ ถ้าหากเราจะปรับแต่งเสียงที่ติดมากับคลิปวิดีโอเราจะทำยังไงนะครับ เนื่องจากว่าเมื่อเราคลิก ไปที่คลิปวิดีโอลากมาวางไว้ที่ Video Track แต่ไม่ปรากฏเสียงที่ Audio Track หรือว่า Voice Track ก็สามารถทำได้นะครับ โดยคลิกขวาไปที่คลิปวิดีโอ เลือกที่คำสั่ง Split Audio เพื่อแยกเสียงออกมาจากคลิปวิดีโอ หรือคลิกไปที่คลิปวิดีโอ เลือกไปที่ Option และคลิกที่คำสั่ง Split Audio สังเกตว่าเสียงก็จะถูกแยกออกมาจากคลิปวิดีโอแล้ว จากนั้นนะครับให้เราลองคลิกที่ปุ่ม Play เพื่อฟัง หากเราต้องการตกแต่งเสียงที่ช่วงไหนนะครับ เราก็ใช้กรรไกรในการตัดคลิปเสียง นะครับ เช่นผมต้องการตกแต่งช่วงนี้ก็คลิกที่ช่วงนี้นะครับ แล้วก็คลิกไปที่ Option เลือกไปที่คำสั่ง Audio Filter เราสามารถเพิ่มเสียงสะท้อนหรือว่าเสียงสะท้อนแบบยาว ซึ่งมี Filter หลากหลายให้เราใช้ ผมจะขอแนะนำตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ ก็คือ Remove Noise ทำการลบเสียงเล็กๆ น้อยๆ ที่เราไม่ต้องการออกมา เช่นขณะที่เราอัดเสียงพูดอยู่แล้วมีเสียงลมแทรก เราก็สามารถใช้ Remove Noise เพื่อตัดทอนเสียงลมออกไปได้บ้าง หรือถ้าเป็นเสียงลมที่เบามากๆ Remove Noise ก็จะสามารถที่จะตัดเสียงลมหรือว่าเสียงแทรกเล็กๆ น้อยๆ นั้นได้อย่างสมบูรณ์ วิธีการใช้นะครับก็คือเลือกไปที่ Remove Noise แล้วก็คลิกไปที่ Add จากนั้นนะครับก็ปรับไปที่ Option ซึ่งส่วนนี้นั้นก็จะ เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับในการลบเสียงที่เป็นส่วนเกินเข้ามา แต่ถ้าเกิดยิ่งปรับมากนะครับ เสียงที่เป็นส่วนที่เราต้องการก็จะถูกตัดทอนออกไปด้วย ยกตัวอย่างนะครับ ผมอาจจะเพิ่มไป สักประมาณ ยี่สิบเอ็ด คลิกที่ปุ่ม play สังเกตนะครับว่าเสียงบางส่วนนั้นก็จะถูกตัดทอนออกไป เพราะฉะนั้นนะครับ Remove Noise เนี่ยอาจจะมาช่วยในส่วนที่เสียงนั้นมีส่วนเกินเข้ามาเล็กๆน้อยๆ ผมก็คลิกที่ Cancel นะครับ ถ้าเราต้องการปรับตรงนี้แล้วก็คลิกที่ปุ่มโอเค แต่ถ้าไม่ต้องการนะครับ หรือว่าต้องการเอา Filter ตัวนี้ออกก็คลิกไปส่วนที่ Remove นอกจากนี้นะครับ เรายังสามารถที่จะนำ Filter หลายๆตัวมาผสมกันได้ ยกตัวอย่างนะครับ ผมคลิกไปที่ Amplify คลิกไปที่ Echo คลิกไปที่ Normalize หรือถ้าจะไม่ต้องการบางตัวก็สามารถเลือกแล้วก็เลือกไปที่ Remove ออกไปก็ได้ สมมุติว่าผมทำการปรับแต่งตรงนี้ คลิกที่ปุ่มโอเค จากนั้นนะครับคลิปเสียงในส่วนนี้ก็จะถูกเพิ่มเติม Filter ลงไปนะครับ ผมจะเลื่อนนะครับเพื่อให้แสดงเสียงส่วนหน้าและก็ส่วนที่มีการเพิ่มเติมลงไป จะสังเกตนะครับว่ามีความแตกต่างของเสียงเกิดขึ้นนะครับ แต่ถ้าเราต้องการแก้ไขนะครับ ผมก็จะทำการ remove หรือว่าเอา Filter ส่วนที่ผมใส่เข้าไปนั้นออก ก็คลิกไปที่ Option คลิกไปที่ Audio Filter และก็เลือก Remove All นะครับ สังเกตว่าส่วนที่เป็น Filter ที่เราเพิ่มเข้าไปหายไปแล้ว คลิกที่ปุ่มโอเค เพียงเท่านี้เราก็สามารถเพิ่มลูกเล่นให้กับคลิปเสียงของเรา หรือแก้ไขคลิปเสียงของเราได้แล้ว